ดำรงตำแหน่งท่านผู้ตรวจเนี่ยท่านจะต้องมีภารกิจหรือบทบาทหน้าที่จะต้องลงไปในส่วนภูมิภาคเนี้ย นะคะมากมายทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ก็คือว่า ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านสมคิดจันทมฤก ท่านก็จะมอบให้ผู้ตรวจรับผิดชอบเป็นเขตตรวจราชการทำหน้าที่เสมือนเป็นทำหน้าที่แทนท่านอธิบดีในการลงพื้นที่ในการติดตาม
ค่ะ อืม
การปฏิบัติงานของข้าราชการของพี่น้องนะพัฒนาชุมชนในพื้นที่ และก็ อีกอันหนึ่งก็คือไป เยี่ยมเยียนให้กำลังใจเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการปฏิบัติงานของพี่ๆน้องๆในพื้นที่นะครับซึ่งของผมนั้นก็รับผิดชอบในเขตตรวจราชการที่ 12 ซึ่งเรียกง่ายๆว่ากลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางหรือ เรียก ภาษาอีกหนึ่งก็คือว่ากลุ่มร้อยแก่นสารสินซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัด
อืม
ร้อยเอ็ดนะครับ ขอนแก่น มหาสารคามและก็กาฬสินธุ์ซึ่งมีอยู่4จังหวัดนะครับ เรียกง่ายๆว่าไปมากกว่าอยู่ใน ศูนย์ราชการที่กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในการเดินทางแต่ละครั้งนี่บางทีก็ นั่งรถนะครับ
อืม
รถ ของรถซึ่งเรียกว่ารถราชการนะฮะของกรมการพัฒนาชุมชนโดยมีผู้ช่วย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ตรวจเป็นพนักงานขับนะครับในการที่จะเดินทางไปตามราชการนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ก็ขอวกมา เล่านะในเรื่องที่
ค่ะ
ในการที่ครบรอบ10 ปีกรมและก็กรมการพัฒนาชุมชนนะได้สร้าง นะครับ พระพุทธพัฒนปชานาถนะครับซึ่ง ใน การสร้างในวาระครบรอบ 60 ปีกรมนั้นผมโชคดีมากครับได้มีโอกาส ได้เข้าไป
ค่ะ
ร่วมนะครับ ในพิธีนะครับที่วัดราชบพิตรนะครับที่อุโบสถวัดราชบพิตรซึ่งมีสมเด็จพระสังฆราชนะครับท่าน
ค่ะ
ทรงเมตตาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีนะครับในพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนั้นและก็มีท่าน
ค่ะ
สุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านก็มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับและก็มีท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนมี คณะผู้บริหารของกรมการพัฒนาชุมชนไปร่วมนะครับใน พิธีพุทธาภิเษกในอุโบสถวัดราชบพิตรในครั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมในฐานะซึ่งเป็นคนหนึ่งนะครับของกรมการพัฒนาชุมชนเป็นข้าราชการก็รู้สึกว่า เราปลาบปลื้มนะฮะและก็ยินดีนะครับที่นะครับได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในพิธีนั้นและก็ได้เห็นนะครับซึ่ง
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะได้เห็นพิธีพุทธาภิเษกซึ่งโดยสมเด็จพระสังฆราชนะท่านเสด็จมาเป็นประธานให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ จากตรงนี้นี่เองนะครับผมได้ลงพื้นที่มาตลอดนะลงพื้นที่ในการออกติดตามงานในพื้นที่นะครับแล้วก็
อืม
ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่ เมื่อ ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 2สิงหาคมนะครับผมได้ไปติดตามงานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ได้เดินทางกลับนะเดินทางกลับมาที่
ค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่แจ้งวัฒนะนะครับที่ศูนย์ราชการ
ค่ะ
ระหว่างเดินทางมานะครับ ก็ประมาณ สัก 10 โมงนะครับ 10 โมง 40 กว่านาทีนะครับ
ค่ะ
เข้าเขตพื้นที่วังน้อย
อืม
นะครับวังน้อยที่อยุธยานะครับ ก็มีน้องผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผู้ตรวจเป็นคนขับ รถระหว่างที่ขับมาไม่ได้หลับนะนั่งคุยกันมาตลอดทางเขาก็ขับมานะครับพอมาถึงที่วังน้อย นะอยู่ดีๆนะฮะก็มีรถที่เขาวิ่งอยู่ข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ก็หัก เพื่อที่จะขึ้นแซง
อืม
นะครับ เราดูไปข้างหน้าครับน่าจะไม่ถึง5 เมตร
ค่ะ
นะครับพอหักปั๊บเราจะวิ่งอยู่เลนขวาไม่รู้จะ หักไปทางไหนนะครับผมก็ได้แต่อุทานนะ
อืม ค่ะ
ด้วยความตกใจก็มองแบบอ้าว
อืมอืม
นะครับ พออ้าวแค่นั้นแหละนะ น้อง
<laughs>
ก็หักหลบนะฮะหักเบี่ยงออกนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
หักหลบนิดหนึ่ง พอหักหลบนิดหนึ่งมันก็ไปชน barrier
ค่ะ
พอ barrier เสียงดังปึ้งนะฮะ ผมก็คิดว่าไม่เป็นไรแล้วพอชน barrier ปั๊บนะครับ พอเสียงดัง พอเสียงปึ้งผมว่ารถมันก็กระเด้งออกมานะเด้งออกมาผมก็คิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรแล้ว
ค่ะ
มันไม่ชนรถข้างหน้า แล้วก็ แต่ที่ไหนได้นะฮะมันเหวี่ยงนะฮะ มันลอยนะฮะเรียกว่าลอยดีกว่าเนาะนะครับมันปีน
อื มค่ะ
barrier แล้วมันก็ล
ค่ะ
อยมา ตอนแรกผมว่าไอ้ตอนที่มันชนตู้มผมก็นึกว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่พอไอ้ตอนลอยมาเนี่ยผมว่าไม่รอดแน่นะฮะเพราะมันลอยมาพอลอยมา
อืม มันลอยลอยมาเลยนะ
พอลอยมามันกระแทกกับพื้นรถ
ค่ะ
กระแทกดัง
อืม
แล้วกลิ่นมันก็แรงมากนะ ผมว่าโอ้รอ
ค่ะ
คิดว่าไม่รอดนะฮะแต่ก็มีสติอยู่ก็นั่ง
ค่ะ
นะครับมีสติก็มองไปตลอดนะ แล้วก็ แชบๆไปมันก็ นะฮะนึกว่ามันจะเอียงหยุดแล้วไปกระแทกกับ
สภาพรถเป็นยังไงคะตอนนั้น
ถ้ารู้ว่าคือมันเอียงนะมันตะแคง
ค่ะค่ะ
พอมันลอยมันกระแทกกับพื้นมันก็ตะแคงไปเลย
อืม
พอตะแคงไปผมก็ เออเราก็คิดว่า ต้องตายแน่นอนนะครับเราไม่คิดอะไรแล้วตอนนั้นคิดว่า
ค่ะ
ท่านนั่งเบาะไหนครับ
นั่งข้างคนขับเบาะหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่งเบาะหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอเราก็คิดว่า โอ้ถ้ามาแบบนี้คงไม่รอดหนึ่งที่คิดว่าไม่รอดก็คือหนึ่งก็คือว่า
อืม
รถที่ตามมาระวังน้อยรถเยอะอยู่แล้วขาเข้ากรุงเทพนะครับ
ใช่ใช่ค่ะอืม
มันมีทั้งรถ10 ล้อมีทั้งอะไรเต็มไปหมดนะครับ เราก็รอคิดว่าตายนะสงสัยเดี๋ยวก็ตู้มมาแหละนะครับก็คิดอยู่อย่างเดียว
ค่ะโอ้โห
นะครับแต่ทีนี้พอมันลอยไปปุ๊บ อันที่สองก็คือ มันลอยแล้วมันไม่หยุดแค่นั้นมันพลิกอีกครับนะฮะ
ค่ะ
มันพลิกรอบหนึ่งก่อนนะครับรถนะ
รถพลิก
พลิกอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
นะครับพลิกรอบหนึ่งพอพลิกรอบหนึ่งปั๊บมันก็ไหลไปอีกแล้วมันก็พลิกอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เป็นสองรอบพลิกอยู่นั้น
ครับตีลังกาอย่างนี้ล้อขึ้นมาข้างบนเลย
คือตอนนั้นสภาพคือรถหงายหลังตีลังกาเลย
เนี่ย ตีลังกานะครับหงายสี่ล้อขึ้นข้างบนเลย
ค่ะ โอ้โห
สี่ล้อขึ้นข้างบนเลย มันก็ยังไม่มันก็ไม่หยุดมันก็เลื่อนไป เสียงไอ้กลิ่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนเราชนตุ้มเข้าไปนี่
อืม
ไอ้
มันระเบิดไหมท่าน
ไม่ช่วงหน้าไปหมดแล้วนะ
อืม อืม
ข้างหน้าหมายถึงว่าหม้อน้ำแคร้งเกียร์ละล้อไปแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นมัน พอมันพลิกสองสามรอบแล้ว กลิ่นน้ำมันมันก็มาแล้ว
อ๋อ
มาก็คลุ้งเลย
ค่ะ
มาคลุ้งเสร็จทีนี้ไอ้ที่มัน ไถไปกับไอ้
ค่ะ
พื้นถนนนี่มันก็ประกายไฟเราบอกไม่รอดแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะรออยู่ว่า
แต่ตอนนั้นท่านยังมีสติอยู่ท่านผู้ช่วยก็มีสติอยู่
มีสติ ครับเราก็คิดถึงเวลาเราดูเนาะหนึ่งก็คือมันจะมีรถมาแถมนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> เจ้ากรรมนายเวรวิ่งมาแถมตุ้มเลยแล้วก็เรียบร้อย
<laughs> อืม
อันที่สองเอารอดจากตรงนี้แล้ว
ค่ะ
เฮ้ยมันน่าจะ กลิ่นควันก็ไอ้กลิ่นที่มันเสียดสีนะกลิ่นน้ำมันกลิ่นอะไรทุกอย่างอะไรมองมันไปข้างๆข้างนอกประกายไฟตอนที่มันลากไป
อืม ค่ะ
นะครับ เราก็คิดว่าโอ้ไงไม่รอด
อื
พอเสร็จเรียบร้อยไปจอดปุ๊บ
ม ค่ะ
นะครับพอมันหยุดได้ปุ๊บ หงายล้อมาหงายอยู่ข้างบน
ค่ะ
<laughs> ให้เราก็อยู่เหมือนนักบินอวกาศ
โอ้โห
<laughs> หัวลงล่าง
ดีที่คาดเบลต์ด้วยอืม
มีที่คาดเอวนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้รู้ว่า มันมีอะไรนะถุงลมนิรภัยมันก็ออกมาคือตอนนั้นก็นั่ง
อ่า
เสร็จแล้วก็เอ๊ะทำยังไงวะเราคิดว่าทำยังไงจะทั้งหาทางออกเฮ้ยมันหยุดได้เว้ย
ค่ะ กำลังจะถามว่าหาทางออกไงคือรถนี่ท้องมันอยู่ข้างบนแล้วอ่ะหงายข้างบนนะคะ
เอ๊ะ มันหงายอยู่ข้างบนนะครับ หงายข้างบนนะเราก็เอ้ยมันจอดปุ๊บพอมันนิ่งได้ปุ๊บ
อืม
เฮ้ยกูไม่เป็นอะไรเลยนี่หว่า
โอ้โหต้องมีของดีแน่นอนเลยคะเนี่ย
ใช่เราก็เลยว่า
เออ
เราก็คิดว่าไม่เป็นไรเฮ้ยทำไงจะออกจากรถได้เร็วที่สุด
ค่ะ อา
ข้างหน้ามันกระจกมันแตกแต่มันไม่ได้หลุดออกนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเราก็อยู่หัวมันอยู่ข้างล่างนะฮะ เราก็เคาะไอ้กระจกเคาะตึ้งตึ้งเฮ้ยเราก็มองหาอะไรที่จะตีกระจกออกไป
ค่ะ
มองมันไม่มีเราก็เลย กดไอ้ เข็มขัดนิรภัย
ค่ะเอาที่มันมีเหล็กอา
กดปั๊บมันก็หล่นออกมาใช่ไหมเราก็หล่นออกมา
ค่ะ
<laughs> หล่นออกมาเราก็เลยไปกดไม่ได้กดข้างล่างนะเพราะว่าตัวกดมันอยู่ข้างบนไง
<laughs> เอาทีนี้มันกลับด้านค่ะค่ะ
เราทดลองกดดูเอ้ามันเลื่อนเว้ย
อืม ค่ะ
คือกระจกมันก็ค่อยเลื่อนขึ้นเห็นไหม
ค่ะ
เลื่อนขึ้น
อืม
ผมก็เลยคลานออกมา ออกมาปั๊บออกมาแล้วผมก็ก่อนออกมาก็ชะโงกกลัวมากตอนอยู่ในรถมันไม่เป็นไรแล้วก็ออกมารถชนตายอีก
รถ
<laughs> เลยคลานออกมาผมก็ชะโงกดูก่อนจะออกจากรถชะโงกซ้ายชะโงกขวา
ค่ะ อืม
เราก็ โงกซ้ายโงกขวาเสร็จแล้วไม่มีรถผมก็คลานออกผมตะโกนไอ้นุ่ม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 พนักงานขับ
ค่ะ อันนี้เรียกผู้ช่วย
เรียกผู้ช่วย
เรียกผู้ช่วย
ผมไม่รู้ว่าผู้ช่วยมันเป็นอะไรบ้างเนาะเราก็ไม่รู้
ค่ะ
นุ่มนุ่มนุ่มออกทางนี้ให้ออกทางนี้ออกทางนี้ได้เดี๋ยวรีบออกรีบออกก่อนที่รถจะไหม้ไอ้หนุ่มก็กลัว
ค่ะ ยังไม่มีใครสลบยังไม่มีใครอะไรเลย
เอ้า ไม่มีใครเป็นอะไรผมไม่เป็นไรเลย
อืม ค่ะ
นะครับผมเลยออกมา ปั๊บก็มายืน มายืนดูรถแล้วก็
ค่ะ
ไอ้หนุ่มก็คลานมาผมก็ดึงหนุ่มออกมานะครับน้องที่ขับรถนะผู้ช่วย เขาก็บอกเอ้าหัวหน้าไม่เป็นไรหรอไม่เป็นไรเองเป็นไรบ้างอ่ะ
ค่ะ หัวหน้าก็ทักผู้ช่วยผู้ช่วยก็ทักหัวหน้า
ครับ เป็นไรบ้างเอ้ยแต่ผมแสบๆเอ้ยทำไงอ่ะแสบๆหน้านิดหนึ่งเราก็มองเอ้ยไม่เป็นไรถุงลมนิรภัยมันกระแทกหน้ามั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็เลยว่า ก็ บอกเอาทำไงอ่ะเฮ้ยโทรศัพท์ไปหาโทรศัพท์
ค่ะ
นะครับก็ไปเอาโทรศัพท์ออกมาแล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะครับตำรวจไม่มากู้ภัยมา
โอ้โห
พอกู้ภัยมาปุ๊บ
กู้ภัยเห็นสภาพหนูคิดว่าคงไม่รอดแล้วล่ะ
กู้ภัยก็บอกว่าไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลก่อนกู้ภัยมา 3-4 คัน
<laughs>
ผมก็โทรศัพท์ผมก็อยู่ข้างในผมก็เลยเข้าไปเอา ไอ้ก่อนที่จะเข้าไปเอาก็ ไอ้ รถก็มาหนุ่มก็เลยบอกไอ้ผม ต้องไงก็ต้องไปตรวจไปเช็คร่างกายมันผมเลยบอกว่าเฮ้ยเองไปเถอะหนุ่มผู้ช่วยผมนะพี่ไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเฝ้ารถเอง
<laughs>
เอาหัวหน้าไม่เป็นอะไรเลยไม่มีรอยอะไรไม่มีว่ะ
โอ้โห
อ้าวก็
ต้องมีของดีแน่นอนเลย
ไม่มี ไปทำไมเราไม่ได้เป็นอะไรเสร็จที่นี้เราก็เลยบอกหนุ่มมาขึ้นรถไปโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ผมก็เลย ให้น้องเขาเข้าไปเอาโทรศัพท์ให้
อืม
โทรศัพท์ผมเสียบไว้กับไอ้ที่ชาร์จนะครับในรถ
ค่ะค่ะ
ก็น้องก็เข้าไปพอเข้าไป ไปยังไม่ได้เอาโทรศัพท์ก็ไปเจอพระเนี่ยนะพระกรมที่ใส่ไว้ที่รถนี่แหละนะครับ
ค่ะ อืมอันนี้เป็นพระอะไรคะท่าน
หล่นออกมาแตกออกไอ้กล่องนะหลุดออกมาครับ
อืม
หลุดออกมานะครับ เป็นพระพุทธพัฒนปชานาถ
อื
องค์นี้นี่พอดีวัน
ม
ตอนปีใหม่
ค่ะ
นะครับ มากราบสวัสดีปีใหม่ท่านอธิบดีสมคิดอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
อืม
นะแล้วก็ขอพรปีใหม่กับท่าน
ค่ะ
ท่านก็มอบ
อืม
พระพุทธพัฒนปชานาถนะครับพระ60
ค่ะ
ปีกรมนะเรียกง่ายๆนะครับ
อื มค่ะ
ท่านก็มอบให้นะครับเราก็เก็บไว้เก็บในรถเก็บบูชาไว้ในรถเพื่อเพราะเราเดินทางตลอดนะครับ
เตรียมในรถอืม ค่ะอืม
ก็เห็นหล่นอยู่ นะครับพอหล่นอยู่ไอ้นั้นก็เอามาให้นะครับผมก็มองเอ้ยเอามานะครับ
อืม อืม
ผมก็เลยมีแต่คน ถามหลังจากนั้นนะก็ ผมก็ดูเขาลากรถเอาลากรถไปเก็บ
ค่ะ
มีแต่คนถามเอ๊ะเป็นอะไรบ้างเป็นอะไรบ้างผมบอกไม่ได้เป็นไร ก็ไม่เป็นไรเลยแต่น้องหนุ่มเนี่ยเขาจะมีรอยพวงมาลัยนิดนึงที่แขนืเขานะครับกับไอ้
ไม่โอ้โห บาดแผลก็ไม่มี อ มค่ะ อืม
ถุงลมนิรภัยกระแทกหน้านะครับแล้วก็บวม
อืม
นะครับ ส่วนผมนี่ไม่เป็นไรเลย นะครับผมก็โอบ <laughs> ก็กินข้าวเที่ยงนึงก็รับ
ค่ะ
มาที่กรมก็ มีแต่คนถามนะครับไม่มีใครถามว่าเป็นอะไรบ้าง
<laughs> ถามถึงอะไรคะเนี่ย
นะ มีถามหาแต่พระนะ
<laughs> โอ้โห
ท่านรองเล็กรองสุรศักดิ์เซลโอ้
ค่ะ
พี่มีของดีไม่ให้น้องนุ่งบูชาบ้างผมบอกของดีอะไรก็มีแต่พระกรมนะครับเนาะก็คิดว่าโชคดีหนึ่งก็คือว่าผมได้มีโอกาสไปร่ว
ค่ะ ค่ะ อ
มในพิธีพุทธาภิเษกนั้นที่ไปนั่งอยู่ใน
ื ม ค่ะค่ะ
พระอุโบสถนะครับ
ค่ะ
ในพระอุโบสถของวัดราชบพิตรนะฮะซึ่ง ที่ผมเล่ามาก็มีพระเกจิอาจารย์
ค่ะ
นะครับที่ดังๆทั้งหลายนะครับที่มา
อืม ค่ะ
นะครับในวันนั้นอย่างเช่น ที่ผมรู้จักกับท่านพระอาจารย์สุริยัน นะครับวัดป่าวังน้ำเย็นจากมหาสารคามท่านก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ อืม
พระที่มาพุทธาภิเษกในเกจิที่มาพุทธาภิเษกในวันนั้นนะครับแล้วเราก็ได้อะไรฮะได้
ค่ะ
รดน้ำมนต์นะ
อืม ค่ะ
ได้น้ำมนต์จากในพิธีนะครับแล้วก็ได้ร่วมในพิธีผมว่าตรงนั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะมากกว่านะครับแล้วก็เราก็ได้มีพระ
อ๋อได้น้ำมนต์จาก ค่ะ
60 ปีของกรมนะครับไว้บูชาไว้ยึดเหนี่ยวนะฮะอยู่
ค่ะ
ในรถด้วยนะครับก็เลยทำให้
อืม
เราได้มีโอกาสนะผ่านพ้นตรงนั้นมานะครับ เพราะนั้นในช่วงนี้
ช่วงนี้ใช่60 ปี
นะครับพระเราก็เหลือไม่กี่
ค่ะ
<laughs> นะครับไม่กี่อะไรนะไม่กี่องค์นะครับ
องค์ใช่ ค่ะ
แต่ผมไม่ได้มาโฆษณาขายพระนะครับแต่อยากจะแบ่งนะครับแบ่งของดีนะครับให้ท่านได้ไปบูชาได้ไปกราบไหว้นะครับซึ่งเกิดจากเพราะว่าสิ่งอย่างเหล่านี้นะเราไม่รู้นะครับว่า
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
จะเกิดขึ้นวันไหนอะไรวันไหนนะครับถ้ามีนะครับ พระ60 ปีกรมนะครับหรือพระพุทธพัฒนปชานาถนะไว้
ค่ะ
ติดตัวไว้ประจำตัวนะครับไว้บูชาก็จะเป็นสิริมงคลและก็คุ้มครองป้องภัยให้กับเรานะครับ
60 ปี กรมการพัฒนาชุมชน รวมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชนมีสุขยั่งยืน